นี่บ่าวแดงเอาดอกมันมาให้เบิ่งนะครับพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ว่าดอกเห็ดไคเป็นจั่งใดเนาะ อันนี้คือดอกเห็ดไคนะครับผม อันนี้คือ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆคือเก่ามื้อนี้มา พี่น้องมา ได้ป่นเห็ดไคครับผม แม่ส่งมาให้แต่บ้านนะครับผม อันนี้เป็นเห็ดไคสดครับ ตัวนี้บ่าวแดงเอาดอกมันมาให้เบิ่งนะครับพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ว่าดอกเห็ดไคเป็นจั่งใดเนาะ อันนี้คือดอกเห็ดไคนะครับผม อันนี้คือสด มาพี่น้องมาแซ่บๆกับบ่าวแดงด้วยบัดนี้ครับผม อันนี้คือบ่าวแดงบ่ได้ใส่ใบผักนะครับ ถ้าผู้ใดมักใส่ใบผักก็ได้ มันก็สิหอมใบผักนำครับ แต่ว่ากลิ่นเห็ดไคนี่มันก็สิหายไปแหน่จักหน่อยนะครับ คือบ่าวแดงอยากเอาแต่กลิ่นเห็ดไคล้วนๆเลย ก็คือป่นเห็ดไคล้วนๆเลยครับ บ่มีใบผักนะครับ หอมครับ อู้ คักอีหลี อันนี้เผาแล้วครับ มากินกับแจ่วปก <laughs> บ่แม่นแจ่วปก เว้าผิดอีกแล้วครับ บ่าวแดงครับ มันหยังเนาะ ปลาร้าบองบ่ครับ พริกอ่อนครับ คักอีหลีครับ หอมหอม <laughs> หาก็ได้กิน แม่ส่งมาให้แต่บ้านครับ มะแขว้งก็อยากเหี่ยวครับ นี่ครับ หน่อไม้ยักษ์ <laughs> เอามาแต่บ้านครับพี่น้อง อู้ หน่อใหญ่ๆครับ พู้นนะ เอามากินกับป่นเห็ดไคนี่แหละครับพี่น้อง พู้นนะ งามๆ หวานนะนี่ครับ ต้มบักอย่างเปื่อยเลยครับ เดี๋ยวบ่าวแดงกินกับแจ่วกะปิเบิ่งอยู่ดอกครับ มื้ออื่นก่อน หอมๆ อันนี้จี่แล้วครับ เผาแล้ว ว่าแต่สิบ่เผ็ด โอ้ เหื่อออกคือกันครับพี่น้อง <laughs> บ่าวแดงบอกเลย ครั้งแรกของปีครับพี่น้อง หาก็ได้กินนี่แหละ เห็ดไคเนี่ยครับ โอ้ย เบิ่งแหน่ครับ บ่าวแดงเฮ็ดเองได้นี่ครับ แต่ว่าเห็ดแม่ส่งมาให้ครับ หน่อไม้นี่ <laughs> หน่อเดียวก็บ่เบิดครับพี่น้อง หน่อใหญ่ เอามาแต่บ้านครับ หอมๆ ครับ หลายแฮงครับ เต็มถาดเลยพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับ บ่ค่อยอิ่ม เห็ดไผเพิ่นว่าติครับ <laughs> จักเห็ดไผแล้วเนาะพี่น้อง เห็ดไข่เพิ่นว่า ฮ้อนแหน่บัดนี้ครับ อัดลูกโดดเข้าไปพี่น้องเอ้ย น้ำตาลว่าหวาน อันนี้แฮงหวานครับ เผ็ด คันเผ็ดแล้วล่ะ มันอยากซีดตัวได้บัดนี้เนาะ พี่น้องคนเฮา หอมคักอีหลีเห็ดไข่นี่ครับพี่น้อง หวานครับ โอ้ หวานหวาน เข้าท่าครับพี่น้อง แก้เผ็ดได้ดีแล้วนะนี่ครับ หวานๆแบบนี้ คัก ลูกโดดกะบ่เบิดครับ เห็นแต่ว่ามันอ่อน โอ้ บ่อ่อนครับพี่น้อง เผ็ดอยู่ครับ จิ้วจิ้วเลย โอ้ เผ็ดนะครับพี่น้อง มาเนี่ย โอ้โห คักคัก อ่ะ คลิปนี้บ่าวแดงกะพาพี่พาน้องมากินป่นเห็ดไคนะครับพี่น้อง ก็เป็นเมนูอาหารอีสานบ้านเฮา เป็นเมนูง่ายๆนะครับพี่น้อง แต่ว่า อุ้ย หากินยากครับ เพราะว่ามันก็เป็นเห็ดออกตามฤดูกาลนะครับพี่น้อง ก็สิได้กินปีละเทื่อครับ เป็นเมนูง่ายๆ แต่ว่าหากินยากครับผม คุณภาพบ่ต้องพูดถึง 100% เลยครับ อ่ะ คลิปนี้บ่าวแดงก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับผม ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดง คลิปนี้บ่าวแดงก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ